เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาในช่วงยังไม่ได้คำๆนะครับเนาะเอามาในกับวันที่12นะครับกุมภาพันธ์2568มื่อนี้การเอาพัฒนาของเรานะครับเนาะมาแรงก็ได้ลุ้นกันนะครับเนาะสำหรับในเลขที่เราจับเป็นเพื่อนออกมาก็สิเป็นตัวนี้เนาะนะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ ก็คือเป็นคู่ชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะเขาแก้เพื่อนเขาแก้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ตัวนี้แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราจับเป็นคู่มานี่แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วแต่ว่าเข้าบ่ท่านได้เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ตัวเลขนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกต้องทั้งหมดนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาบ่ทันเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเนาะหลัก10นะครับ หลัก10เขาเขียนผิดนะครับ มันต้องเป็น0 2 3นะครับ หลัก10นะครับ0 2 3นะครับ ต้องได้2 3นะครับ ตัวที่ไม่มีเนี่ยเขาก็เขียนถึงแล้วเนาะ1กับ4 1กับ4ตัวนี้เขียนถูกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เขาบ้านเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ หลัก10จะได้0 2 3นะครับ ตัวนี้นะครับจะได้5 6 7 8 9 0 2 3นะครับ นี่คือหลัก10นะครับ ก็ไม่มี1กับ4นั่นเองบ่มี2ตัวนะครับ อันนี้เขาก็แก้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาแก้แล้วละเขาเขียนถูกต้องแล้ว แต่เขาบ่ทันได้เปลี่ยนตัวเลขเนาะครับ แล้ววันที่นี่สำหรับในชุดนี้นะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับ ในตัวนี้ในตัวที่เขาจับออกมาก็คือเป็นตัวนี้นะครับเนาะตัวที่มี6 7 4 8 2นะครับ6 7 4 8 2นะครับหาตัวนี้นะครับ ตัวที่มี5ตัวอยู่ในนี้นะครับเนาะนะครับ ตัวที่มี5ตัวอยู่ในนี้นะครับเราก็จะมีตัวนี้02ก็จะมี2 20ก็จะมี2นะครับ39ไม่มี84มี4นะครับ39ไม่มี3ไม่มี9 03ไม่มี0ไม่มี3 21มี2นะครับ21นี่มี2 30ไม่มี3ไม่มี0 94มี4นะครับมี4นะครับ94มี4แล้วก็04ก็มี4นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน04ตัวนี้ก็จะต้องติดคู่เด่นด้วยนะครับเนาะ04นะครับมีคู่หนึ่งนะครับที่เฮาบ่ได้เอาก็คือ04นะครับ ตัวนี้นะครับ04เนาะนะครับ04นะครับ04นะครับ ตัวนี้ นะครับ อีกหนึ่งตัวเนาะนะครับ เราจำสีก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว เพราะว่าไม่มีในคู่เนาะนะครับ ตัวนี้04นะครับ ครับเป็น04นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเป็น21คู่นะครับ อันนี้21คู่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น21คู่นะครับ เพราะว่าเพิ่ม404มา04นี่มี4นะครับ22ก็มี2นะครับ59ไม่มี5ไม่มี9 95ก็ไม่มี9ไม่มี5ครับ06นะครับ ก็มี6นะครับ24มี4 60มี6 79มี7 97ก็มี7 09ไม่มี0ไม่มี9 27มี7 54มี4นะครับ72มี7นะครับ90ไม่มี9ไม่มี0นะครับ00ก็ไม่มี00นะครับ28มี2 64มี4 82มี8มี2 91ไม่มี9ไม่มี1 01ไม่มี0ไม่มี1 29มี2 74มี4มี7นะครับ92ก็มี2นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เลขทั้งหมดนี้ก็เพิ่มมาอีก1คู่ก็คือ04นะครับ เพิ่มมาอีก04ก็คือเป็น1คู่ก็จะเป็น21คู่นะครับตัวที่เราวงสีแดง21คู่นะครับตัวที่เขาแต้มสีนี่นะครับตัวที่เราแต้มสีนี่ก็จะเป็น นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14คู่นะครับ14คู่นะครับที่เขาแต้มสีส้มๆ14คู่แล้วก็เขามาร์กสีชมพูไว้นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คู่นะครับ ตัวที่มาร์กสีชมพูนี่9คู่นะครับ เนาะสำหรับใน มื้อนี้นะครับเนาะเข้าก็รอลุ้นนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเดินยาวต่อเนื่อง นะครับเอาในคลิปนี้ก็คือมาเพิ่มตัวเลขให้เพื่อนก็คือตัวนี้นะครับ04เข้าบริวงเนาะ ไม่ได้วง04นะครับเพราะว่ามันติด4อยู่นะครับติด4อยู่ แล้วก็ มาแก้หลัก10ตัวนี้นะแก้หลัก10แก้หลัก10ตัวนี้เป็น023นะครับ ก็ชน2เลยนะแต่ว่าอยู่ในหลัก10นี่จะชน3ตัวก็คือ902 902นะครับจะไม่มี4นะครับ902ในหลัก10นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รูดนะครับเนาะ902ในหลัก10นะครับ902รูดในหลัก10นะครับ ตัวนี้นะครับ902 902ในหลัก10นะครับ ถ้าเป็น902นะครับเนาะนะครับ902ที่อยู่ในชุดนี้นะครับเนาะ902ก็จะมีหลัก9นะครับตัวนี้นะครับ หลัก9ตัวนี้9นะครับ แล้วก็0แล้วก็2นะครับจะมีอยู่ ตัวนี้เนาะนะครับถ้าเราจะรูดนะครับถ้าเราจะรูดนะครับ902นะครับมี3ตัวนะครับ902นะครับ แต่ว่านะครับ หลักหน่วยมันจะมี7ตัวนะครับหลักหน่วยมันจะมี7ตัว หรือว่านะครับเราจะเอาตามแต้มนะครับตามแต้มคือตัวนี้นะครับถ้าตามแต้มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามแต้มก็จะเป็นแบบนี้ก็0นะครับ0ตัวนี้ก็จะอยู่ที่02นะครับ03 04 06 09 00 01นี่ก็คือ0เข้าแต้มนะครับ เอาเลขเด่นนะครับที่ชนนะครับ มันชน3ตัวเนาะ9 0แล้วก็2นะครับ9 0แล้วก็2นะครับ นี่นะครับเนาะถ้าเอา3ตัวนี้นะครับ เอา3ตัวนี้วางหลัก10นะครับ วางหลัก10แล้วก็จับโดยแต้มนะครับเนาะ นะครับถ้าเลข0ตัวนี้นะครับก็จะมี02เข้าแต้ม2 03แต้ม3 04แต้ม4 06แต้ม6นะครับเอาตามแต้มเนาะ0 9 9แต้ม0 0 0แต้ม0 1 1แต้มนะครับก็คือเลข0นะครับต่อไปเลข2นะครับก็จะเป็น2 0 2แต้มนะครับ2ตัวนี้เนาะ นะครับแล้วก็2 1 3แต้ม2 2 4แต้ม2 4 6แต้ม2 7 9แต้ม2 8 0แต้ม2 9 1แต้ม ครับ แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็9นะครับเนาะแล้วก็9นะครับมันมี3ตัวเนาะ9นะครับถ้าจะเป็นตาเฮาสี ชนเด่นนะครับเนาะ ก็จะมีหลัก2นี่ก็จะตัวอันนี้เป็นตัวเข้าแต้มเลยบริโหลดนะครับถ้าโหลดมันก็1 2 3 4 5 6 7 8 9แต่ว่าอันนี้เอาตามแต้มมันจะมี7ตัวเนาะ ครับ อันนี้ก็คือ2แล้วก็ อีกแถวหนึ่งก็คือ9 9 3 9 4 9 5 9 7 9 0 9 1 9 2นะครับแล้วก็ นะครับมีอยู่เท่านี้ นะครับ7นะครับตัวนี้7 7 3ก็21ก็ได้21คู่นะครับ7 3 21นะครับ3 21นะครับ ถ้าได้21คู่นี่นะครับเนาะถ้าเอาหลักหน่วยมาตัดนะครับ ถ้าเอาหลักหน่วยมาตัดหลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9หลักหน่วยนะครับ4 5 6 7 8 9ครับ ตัวนี้4 5 6 7 8 9คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเป็นตัวนี้เนาะหลักหน่วย4 5 6 7 8 9อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ ตัวนี้เป็นหลักหน่วย นะครับอันนี้เข้าจับในชุดเต็มนะครับจับในชุดเต็มตัวที่มี4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9ก็จะมี4 5 6นะครับ ในหลักศูนย์นี่ก็จะมี4 5 6 7 8 9เนาะ4 5 6 7 8 9มีเท่านี้นะครับ จะได้3คู่นะ จะได้3คู่เพราะว่าตัวอื่นไม่มีนะครับ2ไม่มีนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ4 5 6 7 8 9มันมีเลขอยู่4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 0มี0ตัวหนึ่ง4 5 6 7 8 9 0นะมี0นะมี0ด้วยตัวหนึ่งมี7ตัวนะครับ4 5 6 7 8 9 0นะครับก็จะมี0เนาะ ในหลักหน่วยก็จะมี0ใน4คู่นะครับหลัก0หลัก2นะครับ ก็จะเป็น2 4 2 5 2 6ไม่มี มี2 7 มี28แล้วก็มี29นี่คือจับตามหลักหน่วยแล้วก็แต้มนะครับ หน่วยแล้วก็แต้มเนาะ ครับ แล้วก็นะครับ สำหรับแถวเก้านะครับแถวเก้า แถวเก้าคือตัวนี้เนาะแถวเก้านะครับ ก็จะมี3ไม่มี94มี94นะ94นะครับ แล้วก็95มี5นะครับ97มี7 90มี0 91 1ไม่มี92ไม่มีนะครับ ก็จะไม่มีนะครับก็จะได้ไปนี้แบบนี้นะครับได้แบบนี้ นะครับ อันนี้คือแต้มและก็หลักสิบหลักหน่วยครับ บันที่นี่นะครับเนาะตัวนี้ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้12คู่นะครับ ได้12คู่อันนี้จับชุดเต็มนะครับจับชุดเต็ม แล้วบ้านที่นี่เลขเด่นตัวนี้นะครับเนาะนะครับถ้าเลขเด่นตัวนี้มันก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับอยู่ในนี้นะครับก็คือ9024นะครับ9024จะอยู่ในตรงนี้หมดนะครับแถวนี้แถวนี้แถวนี้นะครับตัวนี้เนาะนะครับเพราะว่าจับหลักสิบเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ไปเลขไปที่12คู่นะครับ12คู่ตัวนี้ นะครับ12คู่เนาะ ได้มาที่12คู่นะครับ สำหรับการจับระบบนี่นะครับจับระบบที่แต้ม นะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็เลขเด่นชุดนี้นะครับ มีอยู่4อย่างนะครับเนาะมีอยู่4อย่างก็คือแต้ม แล้วก็หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยแล้วก็เลขเด่น1สูตรได้12คู่ ลองเบิ่ง12คู่นี่ถ้า step นี้เข้านะครับเราก็จะจับ step นี้มันจะได้น้อยคู่มากนะครับก็คือจะได้เพียง12คู่เท่านั้นนะครับสำหรับงวดนี้ก็ได้12คู่นะครับเนาะ12คู่เราจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ01ไอ้04นะครับ06นะครับแล้วก็09แล้วก็00แล้วก็24นะครับ27แล้วก็28แล้วก็29แล้วก็94นะครับนี่เราเขียนไว้ตรงนี้เนาะ94 95นะครับแล้วก็97แล้วก็90นี่นะครับถ้า step นี้จะได้12คู่นะครับ แต้มหลัก10แล้วก็เอาเลขเด่นมาชนหลัก10แล้วก็หลักหน่วยมาตัดได้12คู่ ระบบนี้นะครับเนาะ step นี้นะครับเอาเข้าลองเบิ้งนะครับลองดูนะครับถ้ามันเข้า step นี้เราก็จะจัด step นี้ในงวดต่อไปนะครับ12คู่เนี่ยเนาะ นะครับมันได้น้อยคู่นั่นเองนะครับเนาะ เข้าจะเอาตัวเลขที่ให้มันได้น้อยตัวที่สุดนะครับ น้อยตัวที่สุดเนาะ นะครับ ใน12คู่นี้จะเป็นยังไงในงวดนี้เอาไว้เบิ้งสักก่อนนะครับเอาไว้ดูแลก่อนนะครับ แต่ว่าเขาอย่าเพิ่งจัดนะครับอย่าเพิ่งจัดนะครับใน step นี้ นะครับแอดพิจารณาเบิ้งซื่อนะครับเนาะพิจารณาดูนะครับ step นี้นะครับ เพราะว่าที่ก่อนๆมันก็เคยเข้ามาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเฝ้าเพราะว่าเขาบ่ทันนำเสนอเป็นเปื่อนนะครับเรายังไม่เห็นผลนั่นเองนะครับเนาะ สี เรายังไม่เห็นผลนะครับ อันนี้เฮากากาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ กากาเบิ่งก่อนถามมันโอเคนะครับเอามันที่ได้น้อยคู่นั่นเองนะครับ12คู่เท่านั้นนะครับ แต่ก่อนๆมันก็เคยเข้านะครับ ตัวนี้นะครับ12คู่ ถ้าจับแบบนี้จะได้12คู่นะครับ ได้12คู่นี้นะครับ แถวละ4แถวละ4แถวละ4ได้12คู่นะครับสำหรับในวันนี้จัดชุดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะจัดชุดนี้จัดชุดนี้นะครับ ชุดที่เฮา ได้ว่างให้เพื่อนๆไปตั้งแต่แรกนี่นะครับเนาะแล้วก็ชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวคือชุดนี้นะครับ นี่คือชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวในแถวทางใต้นี่นะครับ ก็เอาไปนิดน้อยนะครับ นิดน้อย นะครับ ตัวละ5ตัวละ10ตัวละ2ละ3ก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับเนาะ เอาว่างไปนิดนิดน้อยนะครับเนาะไม่ต้องไปลงหลายนะครับ แต่ก็ว่าไปจัดไปชุดนี้นะครับ ชุดนี้แต่ว่าตามที่จริงแล้วก็อยากให้เอาเบิดนี่แหละ32คู่นี้อยากให้เอาหมดเลยนะครับ แต่ว่าการตัวนี้ก็คักขึ้นกันนะครับเพราะว่าเราแต้มสีแล้วก็เข้าเลยนะครับ แต้มสีแล้วเข้าเลยนะครับเอาให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ